ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังติดตามเจาะลึกโลก Podcast แหล่งข้อมูลและบทวิเคราะห์ข่าวโลกเชิงลึกที่สร้างขึ้นสำหรับทุกคนที่
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเจาะลึกโลก Podcast นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นที่ต้องบอกว่าน่ากังวลจริง ๆ ค่ะสำหรับสถานการณ์โลกในตอนนี้ เมื่อมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาตัดสินใจใช้กำลังทหารข้ามพรมแดนอธิปไตยของรัฐอื่น ซึ่งเออมันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ส่งผลกระทบไปทั่วโลกเลยก็ได้ การกระทำครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ข่าวต่างประเทศธรรมดาธรรมดา แต่มันอาจจะเป็นสัญญาณว่าโลกของเรากำลังจะเปลี่ยนทิศทาง จากที่เคยเน้นการเจรจากลายเป็นการใช้กำลังเป็นคำตอบแรก วันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันนะคะว่าเรื่องนี้มีความหมายยังไง แล้วจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของโลกในระยะยาวแบบไหนบ้าง และวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์การเมืองโลกคุณวิทัศน์ที่จะมาช่วยให้เราเข้าใจสถานการณ์นี้ได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เรามาเริ่มกันที่จุดที่น่าสนใจที่สุดเลยดีกว่านะคะ คือการเปลี่ยนแปลงวิธีการของสหรัฐ จากเดิมที่อาจจะใช้การกดดันทางเศรษฐกิจ การคว่ำบาตรมาเป็นการใช้กำลังทหารโดยตรงแบบนี้ มันถือเป็นสัญญาณอะไรที่พิเศษมากๆไหมคะ
ครับ นี่คือการเปลี่ยนยุทธศาสตร์ครั้งใหญ่เลยครับ คือในอดีตเนี่ยความขัดแย้งส่วนใหญ่มักจะเริ่มต้นด้วยการเจรจาทางการทูตก่อน
ใช่ค่ะ
หรืออย่างน้อยก็ใช้มาตรการกดดันต่างๆ แต่ว่าครั้งนี้สหรัฐเหมือนกับข้ามขั้นตอนเหล่านั้นไปทั้งหมดเลย
อืม
สิ่งที่น่ากังวลจริง ๆ มันไม่ใช่แค่ผลลัพธ์นะครับ แต่มันคือวิธีคิดที่เปลี่ยนไป มันเป็นการส่งสารไปทั่วโลกเลยว่า สหรัฐพร้อมที่จะใช้กำลังทหาร พร้อมที่จะใช้อาวุธหนัก ถ้าหากว่าถูกท้าทาย
เหมือนเป็นการประกาศจุดยืนใหม่เลย
ใช่ครับ แล้วการเคลื่อนกำลังพลยุทโธปกรณ์ต่างๆ ที่มันเต็มรูปแบบแล้วก็รวดเร็วมากเนี่ย มันแสดงให้เห็นเลยว่านี่ไม่ใช่ภารกิจชั่วคราวเล็กๆ น้อยๆ แต่เป็นการเตรียมพร้อมในระดับที่สูงมากสำหรับสถานการณ์ที่อาจจะยืดเยื้อได้
พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น แน่นอนว่าต้องมีปฏิกิริยาจากประเทศอื่น ๆ ตามมาทันทีเลยใช่ไหมคะ
โอ้โห ตามมาทันทีเลยครับ หลายประเทศออกมาประณามอย่างหนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งจีนกับรัสเซีย
สองประเทศนี้แน่นอนอยู่แล้ว
ครับ เขาใช้คำว่าการกระทำนี้เป็นการสร้างบรรทัดฐานอันตราย
บรรทัดฐานอันตราย
ใช่ครับ คือมันอาจจะทำให้โลกเราเนี่ยย้อนกลับไปสู่ยุคที่เอ่อใช้กำลังนำหน้ากฎหมาย
น่ากลัวนะคะ
แล้วก็ไม่ใช่แค่มหาอำนาจสองชาตินี้นะครับ ประเทศในแถบละตินอเมริกา หรือบางส่วนของยุโรปเองก็แสดงความกังวลในทิศทางเดียวกัน
อืม
เพราะว่าความกลัวที่แท้จริงของประเทศขนาดกลางกับขนาดเล็กก็คือ ถ้าการใช้กำลังข้ามพรมแดนมันกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วเนี่ย ก็จะไม่มีประเทศเล็ก ๆ ประเทศไหนปลอดภัยอีกต่อไป
เพราะอำนาจทางทหารจะมีน้ำหนักมากกว่าข้อตกลงระหว่างประเทศไปแล้ว
ถูกต้องเลยครับ
แล้วการกระทำของประเทศมหาอำนาจแค่ประเทศเดียวเนี่ย มันจะลุกลามไปสู่การแข่งขันสะสมอาวุธรอบใหม่ได้เลยเหรอคะ
เป็นไปได้สูงมากครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เมื่อประเทศหนึ่งแสดงให้เห็นว่าพร้อมจะใช้อาวุธหนักเป็นเครื่องมือทางการเมือง
ประเทศอื่นก็ต้องคิดแล้วว่าจะทำยังไงต่อ
ใช่ครับ มันก็จะไปกระตุ้นให้ประเทศอื่น ๆ ต้องรีบเสริมกำลังของตัวเองทันที เราจะเห็นเลยว่าหลายประเทศเริ่มเพิ่มงบประมาณกลาโหม
อืม
แล้วก็เตรียมกองทัพให้พร้อมรับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน ซึ่งมันไม่ใช่เพื่อการรุกรานนะ แต่เพื่อป้องกันตัวเองจากความไม่แน่นอนนี่แหละ
อ๋อ
สถานการณ์แบบนี้แหละครับ ที่จะนำโลกเข้าสู่วงจรที่เรียกว่าความหวาดระแวงทางความมั่นคง
ที่เราเคยได้ยินกันบ่อย
ครับ คือแต่ละประเทศก็เพิ่มกำลังเพื่อป้องกันตัวเอง แต่การกระทำนั้นน่ะกลับถูกเพื่อนบ้านมองว่าเป็นภัยคุกคาม
ๆ กลายเป็นว่าต่างคนต่างก็ระแวงกันไปหมด
ใช่ครับทำให้บรรยากาศโดยรวมมันตึงเครียดขึ้นโดยอัตโนมัติเลย
พอพูดถึงเรื่องเพื่อนบ้านแล้ว ผลกระทบมันก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่ระดับโลกใช่ไหมคะ มันน่าจะส่งผลโดยตรงต่อประเทศรอบๆ ในภูมิภาคนั้นเลย
โอ้โห โดยตรงและทันทีเลยครับ การเคลื่อนกองกำลังขนาดใหญ่เข้าไปเนี่ย บรรยากาศความมั่นคงในภูมิภาคนั้นเปลี่ยนไปทันที ประเทศรอบข้างก็ต้องยกระดับการเฝ้าระวัง เตรียมความพร้อมของกองทัพตัวเอง
ต่างฝ่ายต่างเตรียมพร้อม
ใช่ครับ แต่ความเสี่ยงที่น่ากังวลที่สุดเนี่ยไม่ใช่การโจมตีโดยเจตนานะครับ แต่คือการเผชิญหน้าโดยไม่ได้ตั้งใจ
การเผชิญหน้าโดยไม่ได้ตั้งใจ หมายถึงอุบัติเหตุหรอคะ
คล้ายๆ อย่างนั้นครับ ยกตัวอย่างเช่น การลาดตระเวนที่อาจจะเข้าใกล้กันเกินไป
อืม
หรือการซ้อมรบที่อีกฝ่ายตีความผิด หรือแม้แต่ข้อมูลข่าวกรองที่คลาดเคลื่อน สิ่งเล็กๆ น้อยๆ พวกนี้แหละครับ อาจจะกลายเป็นชนวนของความขัดแย้งใหญ่ได้เลย
นึกภาพออกเลยค่ะ แค่เข้าใจผิดนิดเดียวก็อาจจะบานปลายได้
ครับ แล้วมันยังมีเรื่องของพันธมิตรทางทหารเข้ามาเกี่ยวข้องอีก
ซับซ้อนขึ้นไปอีก
ใช่ครับ คือระบบอาวุธร่วมหรือข้อตกลงต่างๆ อาจจะถูกดึงเข้ามาในความขัดแย้งทำให้สถานการณ์มันบานปลายแล้วก็ควบคุมได้ยากขึ้นไปอีก
แล้วในสถานการณ์แบบเนี้ย องค์กรอย่างสหประชาชาติล่ะคะ มีบทบาทอะไรบ้าง หรือว่าทำอะไรไม่ได้เลย
เอ่อ ต้องบอกว่าสหประชาชาติกำลังถูกกดดันอย่างหนักเลยครับ เพราะหลักการสำคัญที่สุดขององค์กร ก็คือการป้องกันไม่ให้เกิดสงคราม แล้วก็ส่งเสริมการแก้ปัญหาด้วยสันติวิธีไอ้อาวุธก่อนที่จะได้รับฉันทามติจากคณะมนตรีความมั่นคงเนี่ย มันก็เกิดคำถามขึ้นมาทันทีเลยว่า แล้วระบบความมั่นคงของโลกที่เราสร้างกันขึ้นมาเนี่ย มันยังใช้งานได้จริงอยู่หรือเปล่า
เป็นบททดสอบความน่าเชื่อถือครั้งใหญ่เลยนะคะ
ใหญ่ที่สุดเลยครับ ถ้าการกระทำแบบนี้ไม่ได้รับการยับยั้งอย่างจริงจังเนี่ย กฎหมายระหว่างประเทศอาจจะถูกลดทอนความสำคัญลง
กลายเป็นแค่คำแนะนำที่ไม่มีผลบังคับใช้จริง
ถูกต้องครับ
จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี่ทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยนะคะว่า เหตุการณ์นี้มันเป็นมากกว่าความขัดแย้งเฉพาะจุดจริง ๆ แต่มันคือสัญญาณการเปลี่ยนแปลงทิศทางของโลก ที่อาจจะกำลังก้าวเข้าสู่ยุคที่กำลังทหารกลายเป็นคำตอบแรกไปแล้ว
ใช่เลยครับ สิ่งที่น่ากังวลที่สุดอย่างที่บอกไปคือวิธีคิดที่เปลี่ยนไปของนานาประเทศ จากเดิมที่เน้นการทูต ตอนนี้หลายประเทศ อาจจะเริ่มเชื่อแล้วว่า ถ้าไม่พร้อมรบ ก็อาจจะไม่มีสิทธิ์ต่อรอง
อืม
โลกก็อาจจะเต็มไปด้วยอาวุธกองกำลัง แต่พื้นที่สำหรับความไว้เนื้อเชื่อใจ ความเข้าใจกลับน้อยลงเรื่อยๆ และในโลกที่ทุกฝ่ายต่างเตรียมพร้อมกันแบบนี้ ความผิดพลาดเพียงนิดเดียว อาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่มีใครต้องการได้เลย
เป็นประเด็นที่น่าคิดตามมาก ๆ เลยค่ะ ว่าเราจะรักษากติกาของโลกเอาไว้ได้ยังไง ก่อนที่เสียงปืนจะดังกลบเสียงของกฎหมายไปทั้งหมดคำถามสำคัญที่โลกต้องเผชิญในวันนี้ อาจจะไม่ใช่แค่ว่าใครแข็งแกร่งกว่า แต่อาจจะเป็นใครจะกล้าพอที่จะเลือกการเจรจาก่อนที่เสียงปืนจะดังขึ้น วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวิทัศน์เป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่มาให้ความกระจ่างกับพวกเราในประเด็นที่ซับซ้อนแบบนี้
ยินดีมากครับ
และสำหรับท่านผู้ฟังนะคะ หากชื่นชอบการวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเจาะลึกโลก Podcast ของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันและทีมงานต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ